สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่หัวขีดนะครับ ของตำหนัก ปากพนังรุ่นสร้างบ้านให้พ่อนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะมีท่านอาจารย์นองปลุกเสกแล้วก็ถอดแบบมาจาก เนื้อว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด ได้อย่างสวยงามมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ แล้วแกะเดี๋ยวเอาออกมาทั้งหมดแล้วค่อยดันออกมานะครับเพื่อนๆพระจะได้ไม่มีอันตรายนะครับ นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่กล่องก่อนสักนิดนึงนะครับ กล่องก็สำคัญเนาะ มองเห็นไหมครับเดี๋ยวผมลองกระดาษให้อ่านก่อนนะครับ เพื่อจะได้ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะโอ้ไม่ค่อยชัดเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ สร้าง พระตำหนักนะรอเก้าที่ปากพนังนะสองห้าสี่หนึ่งนะครับ หัวก็จะเป็นขีดๆนะครับ นี่นะฮะตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ ใช้บล็อกของปีสองสี่เก้าเจ็ดมานะครับเนี่ยหัวขีดเป็นเส้นเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดฮะเนื้อก็จะออกเป็นแบบออกเทาๆเทาๆน้ำตาลดำนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากขนาดขององค์พระก่อนละกันนะครับเพื่อน ว่ามีขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับ องค์พระก็อยู่ที่ประมาณสักสามเซนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนฐานบัวสองชั้นนะครับ ก็ ถ้าคุ้นเคยกับพระหลวงพ่อทวดก็จะคุ้นเคยกับ พิมพ์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะฮะด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนี้ทำให้เราแยกจากรุ่นอื่นได้ง่ายเพราะมี อ่าเนี่ยนะแผ่นโลหะแผ่นเนี้ยนะฝังอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้านะมวลสารต่างๆเนี่ยก็คือรวบรวมมาอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผ่านมาก็ยี่สิบห้าปีแล้วนะปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สร้างมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดการจัดสร้างผมจะ ใส่ไว้ใน ข้อความข้างล่างนิดนึงนะครับจะได้ เห็นชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ ที่บอกว่าเป็น พิมพ์ใหญ่หัวขีดนะครับก็ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับเพื่อนจะมีการ ในยุคนั้นเนี่ยบล็อกที่ใช้ทำหลวงพ่อทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะฮะน่าจะมีความแตกนะครับก็เลย เกิดเส้นนี้ขึ้นมานะครับก็เลยเป็นที่นิยมแล้วก็ กลายเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์หนึ่งนะครับต่อมาเมื่อมาสร้างปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ของสร้างบ้านให้พ่อเนี่ยก็เลยเอาแบบขององค์นี้มานะครับเป็น หัวขีดแบบนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อหามวลสารก็จะออกเนี่ยนะ เทาๆนะ เทาๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะครับ นี่นะครับมีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ เนี่ยนะด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ตรงกลางนะครับก็จะมีแผ่นโลหะอันนี้นะครับฝังอยู่นะครับ คล้ายๆสัญลักษณ์เลขเก้าอุณหโลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองส่องดูนะครับเพื่อนเนี่ยนะ เห็นไหมฮะเป็นเหมือนเลขเก้านะครับ เนี่ยนะตอนเขาฝังไปตอนที่องค์พระยังเปียกอยู่ก็มีความ แตกนิดๆนะอยู่รอบๆเป็นธรรมชาติดีนะครับเห็นไหมฮะที่ผมผมบอกเพื่อนๆนะครับว่า ครับ เนี่ยฮะมวลสารเห็นไหมฮะ มีทางลักษณะเป็นเม็ดขาวๆ สีส้มๆแดงๆแล้วก็เม็ดดำๆเนี่ยนะครับ กระจายอยู่ทั่วไปเลยนะครับ แต่รุ่นนี้จะไม่มีแบบแปะแร่ด้านหลังนะครับ เนี่ยนะฮะ ให้เพื่อนดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะมวลสารกระจายทั่วเลยนะครับ นี่ฮะแดงๆขาวๆดำๆนะครับ อยู่ทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูด้านหน้าอีกสักทีนะครับเพื่อน น่าจะชัดนะฮะ ผมหันด้านนี้ดีกว่านะ จะได้เห็นความเป็นหัวขีดนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะว่าตรงนี้ เนี่ยนะครับหัวขีดตรงนี้เลยนะ ลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างกันนะครับความหนานะครับ เนี่ยนะครับ ด้านข้างก็จะปานนี้ก็เห็นหูอยู่นะครับตรงนี้นะฮะ นี่ด้านนี้ชัดนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะความเป็นหูขีดนะครับตรงนี้นะครับหัวขีดนะครับพูดผิดนะครับหัวนะ แต่ก็ใกล้หูนะครับที่อาจจะบอกว่าหูแล้วก็มีขีดหรือว่าหัวมีขีดก็ได้นะแต่จริงๆแล้วน่าจะเป็นหัวขีดนะครับ จะชัดเจนกว่านะครับ นี่นะเห็นไหมฮะด้านข้าง มวลสารเหมือนที่ผมบอกนะครับ เยอะไปหมดนะครับ เนี่ยนะครับ เม็ดต่างๆนะครับแดงดำขาวนะฮะ กระจายตัวทั่วเลยนะครับ สีออกเทาๆนะครับเนื้อว่านนะครับ นี่นะฮะ ที่สำคัญดูง่ายแยกง่ายสะสมง่ายก็ตรงนี้แหละครับ เห็นไหมฮะสร้างแล้วก็ตั้งใจแบบให้แยกชัดเลย ถ้าเอาแผ่นนี้ออกเนี่ยก็คงงงเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนอะไรไง เนื้อจะละเอียดละเอียดเนียนๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยฟูนะครับ เป็นแบบเนื้อว่านที่บดค่อนข้างละเอียด เนื้อจะแน่นๆนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ จะแน่นเนียนนะครับ เนี่ยนะครับเลขเก้าสะบัดหางขึ้นไปนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่หัวขีดนะครับ หลวงพ่อทวดสร้างบ้านให้พ่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะ ปลุกเสกหลายวาระและพิธีดีมากๆนะครับ ใช้เป็นหลวงพ่อทวดที่แบบบูชาติดตัวได้เลยนะครับ เป็นพระนิรันตรายที่ทุกคนรู้ถึงพุทธคุณของท่านอยู่แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆของบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ อ่าเนี่ยนะครับสวัสดีครับ